สารพันปัญหาทุกใจ คลี่คลายได้ด้วยข้อกฎหมาย ในยามบ่ายกับทนายประชาชน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการยามบ่ายกับทนายประชาชนนะคะวันนี้เป็นวันจันทร์ที่6
6 เมษายนนะครับผม
นี่มันกลืนน้ำลาย
ครับผม
6 เมษายน 2558 ค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับทนายมล
ครับ
นฤมล โรจนารุณนะคะ
แล้วก็ทนายโจเกรียงศักดิ์ โพยมรัตน์ครับ
ค่ะซึ่งในช่วงแรกนะคะคุณผู้ฟังก็พูดคุยในเรื่องของข้อกฎหมาย
ครับ
นะแต่ช่วงต่อไปก็มาพูดสายกันหน้าไมค์สดๆนะคะที่ 021266106 ค่ะ
หรือถ้าอายนะครับก็คือส่ง SMS มาก็ได้นะครับที่หมายเลข 4838106 นะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องของข้อกฎหมาย
ครับ ครับ
ทนายโจเรื่องของแบบของสัญญาเนี่ยมันมีเยอะ
อืม ครับ
ไม่พูดถึงสัญญาใจนะ
ครับไม่เกี่ยวนะฮะ
<laughs> เอาเป็นแบบของกฎหมาย
ครับ
นิติกรรมการทำสัญญา เสนอสนองต้องตรงกันนะคะ
ครับ
คือการแสดงเจตนานั่นเองนะคะเมื่อเจตนาตรงกันถูกต้องตามสัญญาคราวนี้มีคำถามว่า
ครับ อืม
เราจะทำตามแบบอย่างไรที่กฎหมายเขาจะมีผลบังคับใช้แล้วก็มีความผูกพัน
ครับ อืม ครับ
ในทางกฎหมาย
ครับผมวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงตรงนั้นนะครับ แต่ก่อนอื่นขอสักประมาณ1นาที
ว่า
เขาบอกว่าจริงๆแล้วคำว่านิติกรรมนะครับกับคำว่าสัญญา มันมีความแตกต่างหรือความเหมือนกันอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
อันอื่นนะครับเราต้องบอกก่อนอื่นนะครับต้องบอกก่อนว่าคำว่านิติกรรมคืออะไร นิติกรรมก็คือการกระทำอะไรก็ได้ที่มีผลทางกฎหมาย
ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าสัญญาคืออะไร สัญญาคือนิติกรรมตั้งแต่2ฝ่ายขึ้นไป ในกรณีแบบนี้เรียกว่าสัญญา
ค่ะ
ผมก็มาบอกก่อนนะครับว่านิติกรรมหรือแบบของนิติกรรมหมายความว่าอย่างไร แบบของนิติกรรมหมายความว่ากฎหมายกำหนดไว้แล้วว่าให้ต้องทำแบบนี้นะ1
ค่ะ
2 3 4ถ้าอะไรก็แล้วแต่ที่เรียกว่าแบบของนิติกรรมถ้าไม่ทำตามที่กฎหมายกำหนดไว้ผลจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
ในกรณีแบบนี้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับกำหนดไว้ว่าถ้าสมมติกฎหมายกำหนดแบบเอาไว้แล้วไม่ทำตามแบบที่กฎหมายกำหนดไว้แสดงว่าคุณไม่เคารพกฎหมาย
ค่ะ
ในกรณีแบบนี้กฎหมายทางแพ่งเขาก็บอกว่าถ้าคุณไม่เคารพกฎหมายก็อย่ากันนั้นเลยไอ้ผลนิติกรรมที่คุณไปทำกับบุคคลอื่นแล้วคุณไม่ทำตามแบบที่กฎหมายกำหนดไว้นะผลเป็นโมฆะกรรม
ค่ะ
โมฆะกรรมหมายความว่าอย่างไรครับ
ไม่มีผลใด
ในกรณีแบบนี้ก็คือกฎหมายไม่บังคับกันเลยนะครับคุณจะไปอ้างไอ้นิติกรรมฉบับนั้นเนี่ยไม่ได้แต่ตอนนี้แบบที่
ๆ ค่ะ
พี่มนว่านะครับแบบของนิติกรรมมีอะไรบ้างอันที่1นะครับเขาก็บอกว่าแบบที่ต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นี่
ค่ะ มันจะต้องมีอะไร
นิติกรรมประเภทนี้เป็นนิติกรรมที่มีความสำคัญที่เราเคยเจอกันบ่อยๆมากเลยก็คือยกตัวอย่างเช่นสัญญาซื้อขายบ้าน
เช่น ที่ดิน
นะครับหรือซื้อขายที่ดินในกรณีแบบนี้การที่เราจะทำสัญญาซื้อขายกันเองมันเป็น
ไม่ใช่ซื้อของเล่นๆนะมันเป็นอสังหาริมทรัพย์นะมันเป็นหลักทรัพย์ที่ต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือ
ใช่มันเป็น ใช่ มันมีราคา
แล้วก็มีราคา
นะครับมันมีไม่ใช่เป็นหมื่นสองหมื่นมันอาจจะเป็นล้านหรือ 2 ล้านหรือกว่านะฮะเยอะขึ้นไปเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทำหนังสือกันเองนะครับ2คนก็โอเคมีผลบังคับแล้วแหละแต่กฎหมายเขาก็บอกว่าการที่มีผลบังคับกันเองแล้วถ้าสมมติจะให้สมบูรณ์จริงๆแล้วเนี่ยจะต้องมีการไปจดทะเบียนให้พนักงานรับรู้
หลายล้าน อันนี้
นะครับ
ทนายมนอยากจะแบ่งให้คุณผู้ฟังเข้าใจง่ายๆนะ
อืม ครับ
ถ้าคุณผู้ฟังหลายๆท่านมีคำถามเข้ามาเอ๊ะมีคนจะมาเช่าที่ดิน
ครับ
มีคนที่จะมาทำนิติกรรมเกี่ยวกับบ้าน
อืม
สิ่งต่างๆเหล่านี้บางครั้งไม่อยากที่จะไปทำที่ที่ดิน
ครับ
กฎหมายก็บอกว่าแบบนี้ถ้าคุณไม่ต้องการไปทำที่ที่ดินคุณทำได้แต่ต้อง
ครับใช่
มีผลบังคับใช้ไม่เกิน
ครับ
3 ปี
ใช่ในกรณีแบบนี้ผมจะพูดถึงกรณีที่3นะครับนั่นคือแบบที่3แต่กรณีแรกก่อนก็คือว่าถ้าสมมติต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือพวกเกี่ยวกับการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์
อ่า ค่ะ อันดับแรก ทำหนังสือและจดทะเบียนกับพนักงานเจ้าหน้าที่
นอกจากนั้นแล้วถ้าสุดทนายมนเองหรือผมเองอยากจะเอาที่ดินของผมเนี่ยไปจำนองกับคนอื่น
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับการจำนองก็เหมือนกันจะต้องทำเป็นหนังสือ
ต้องทำตามแบบ
และจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่เหมือนกัน
อันนี้กว้างๆละ
หรือกรณีที่เราเคยเจอกันบ่อยๆเลยที่เราพูดกันบ่อยๆเลยก็คืออะไรครับเช่นการให้
ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับทนายมนอยากจะให้มีที่ประมาณสัก1,000 ไร่
อืม
อยากจะให้ผมสัก100 ไร่
อ่า
ประมาณเนี้ย
พูดเฉยๆไม่ได้นะ
มาไม่ได้ไม่ได้นะครับจะต้องมีการ
ไม่ได้ วันนี้หมั่นไส้ทนายโจไม่ให้ก็ได้เพราะว่าไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือโดยวาจา
อ่า ใช่จะต้องมีการทำเป็นหนังสือเขียนไว้ว่าให้ที่ดินแก่ทนายโจ100 ไร่แล้วก็ไปนะครับ
แต่ อ่า
จดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
ถูกต้องนะคะ
แบบที่2เขาบอกว่าแบบที่ต้องจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่
ค่ะ อืม
นะครับแบบที่2เนี่ยมันต่างกับกรณีแรกอย่างไร
ค่ะ
กรณีแรกเนี่ยต้องทำเป็นหนังสือใช่ไหมครับแต่กรณีที่2เนี่ยคือจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่อย่างเดียวไม่ต้องทำเป็นหนังสือ
อืม อืม ค่ะ
นะครับยกตัวอย่างที่เราเคยเห็นกันคืออะไรครับยกตัวอย่างเช่นจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนจดทะเบียนห้างหรือจดทะเบียนบริษัทอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนั่นคือกรณีที่2 กรณีที่3แบบที่ต้องทำเป็นหนังสือต่อพนักงานเจ้าหน้าที่
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในกรณีแบบนี้นะครับแม้จะไม่ต้องไปจดทะเบียนนะครับแต่กรณีแบบนี้คนที่ต้องทำสัญญากันเองนะครับคือทำเป็นหนังสือเนี่ยจะต้องเอาเสนอหน้าพูดง่ายๆเลยนะครับ
ค่ะ อืม
present face ไปให้พนักงานเจ้าหน้าที่นะครับให้เห็นว่าเอ้ยมีการทำกันนะยกตัวอย่างเช่นอะไรยกตัวอย่างเช่นที่เราเคยพูดกันไปก็คือทำ
<chuckles> ค่ะ
พินัยกรรมฝ่ายเมือง
อืม
นะครับยกตัวอย่างเช่น ผมเองอยากจะทำพินัยกรรมยกอะไรให้แฟนผม
อืม
นะครับในกรณีแบบนี้
ค่ะ
ผมก็ต้องเอาเสนอหน้า present face ไปให้เจ้าหน้าที่เห็นเหมือนกัน
อืม ค่ะ อืม
นะครับอันที่4นะครับในกรณีแบบนี้คือถ้าสมมติหลุดจาก3กรณีดังกล่าวแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็อาจจะต้องมีนิติกรรมแบบอื่นๆอีกนะครับยกตัวอย่างเช่นจะต้องทำเป็นหนังสือกันเองเพื่อไม่ให้การแสดงเจตนาดังกล่าวนะครับมันเสียหายไปยกตัวอย่างเช่นที่เมื่อกี้ทนายมนบอกนะครับยกตัวอย่างเช่นทำสัญญาเช่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับนี่คือแบบของนิติกรรมคร่าวๆ
ค่ะ อืม ค่ะเพราะฉะนั้น
นะครับ
คุณผู้ฟังในเรื่องของการทำสัญญาเนี่ยจะมีหลายๆหลายๆท่านนะสอบถามมาเยอะมาก
ครับ
จะทำสัญญาเช่าที่ดินอันเนี้ยเราบอกเลยในเรื่องแบบนี้เลยนะคะถ้าคุณ
ครับ อืม
ดูจุดประสงค์ก่อน
ครับ
ระยะสั้นหรือระยะยาวแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นการเช่านะคะที่ดินที่เขาไม่มีการสิ่งปลูกสร้างไม่ได้ลงทุนเยอะๆเนี่ยแค่3ปีก็คิดว่าน่าจะโอเคละพอดีละแต่ถ้าทนายโจเช่นปั๊มน้ำมัน
ครับ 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 ครับ
หรือทำเป็นโรงเรือนหรือว่าทำเป็นสิ่งปลูกสร้างที่มันใหญ่ๆเช่นเช่าพื้นที่สร้าง สถานศึกษาสร้าง
อ้าวปั๊มน้ำมันก็ได้นะครับพวกเนี้ย
ถูกต้องหรือว่าที่ลงทุนเยอะๆอันเนี้ย
ครับ
ต้องไปจดทะเบียน
ใช่
นะคะที่
ครับ
ที่ดินนะคะเป็นสัญญาเช่า ตอบแทนพิเศษพวกนี้ต้องทำสัญญากันนะคะได้เป็นหลายสิบปีเลย
ครับ ผมก็ เสริมนิดนึงก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำว่านะครับที่แบบของนิติกรรมในมาตรา152ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าถ้าสมมติแบบนะครับประมาณ4แบบแล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกว่าถ้าไม่ทำเป็นการทำไมครับโมฆะ
ค่ะ อืม
นะครับคือใช้บังคับไม่ได้เลย
อืม
แต่คำว่ามีหลักฐานนะครับฮะเมื่อกี้ที่ผมพูดเนี่ยการที่ต้องทำเป็นหนังสือกับถ้าสมมติสัญญาเช่าเองนั้นเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องมีแค่หลักฐานเป็นหนังสือการทำเป็นหนังสือกับคำว่ามีหลักฐานเป็นหนังสือมีความแตกต่างกันอย่างไร
ค่ะ อ่า อืม ค่ะ
การทำเป็นหนังสือถ้ากฎหมายบังคับว่าให้ทำเป็นหนังสือแล้วไม่ทำ
เช่น
ผลเป็นโมฆะแบบที่เมื่อกี้ผมว่า
อืม
แต่ถ้าสมมติแบบนี้เมื่อกี้ที่เราคุยกันยกตัวอย่างเช่นทำสัญญาเช่า
ค่ะ อืม
ไอ้คำว่าสัญญาเช่าเองแล้วเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเป็นแบบของนิติกรรมนะครับ
อืม
หมายความว่าอย่างไรในกรณีแบบนี้ถ้าสมมติเป็นสัญญาเช่าแล้วคู่กรณีผมทำสัญญาเช่ากับพี่มนแล้วผมไม่ทำตามแบบนี้
ค่ะ อืม
คือผมไม่ลงชื่อหรือทนายมลไม่ลงชื่อ
ค่ะ
ในกรณีแบบนี้กฎหมายไม่ได้บอกว่านิติกรรมดังกล่าวมีผลเป็นโมฆะกรรมนะครับ
ค่ะ
แต่ในกรณีแบบนี้กฎหมายใช้คำว่าไม่มีหลักฐานในการฟ้องร้องบังคับคดี
ไม่ ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นผมเช่าบ้านนะครับของทนายมลอยู่ผมเช่าที่ของทนายมลอยู่แล้วทำไมครับผมไม่ยอมลงชื่อ
อืม ค่ะ อืม
นะครับทนายมลเองบอกว่าเอ้ยก็ทำสัญญาไปเถอะรู้จักกัน
อืม
นะครับทนายโจเองไม่เซ็นชื่อ
ค่ะ
ในกรณีแบบนี้ก็คือว่าผมเองไม่ได้ทำสัญญากับทนายมลด้วยนะครับ
ค่ะ
นะฮะมีการแม้มีการจ่ายในกรณีแบบนี้ทนายมลเองจะไล่ผมออกจากที่ดังกล่าวไม่ได้
อืม
นะครับเพราะถือว่าไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือ
ค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วบางทีเนี่ยนะคุณผู้ฟังคะการที่ว่าสนิทสนมกันหรือการไว้เนื้อเชื่อ่ใจเอ้ยไม่เป็นไรอยู่ไปก่อนตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดพอมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย
นะครับ ใช ครับ ครับ
เราจะไปไล่เขาก็ไม่ได้
ครับ
นะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยนะคะในเรื่องของการทำสัญญาอะไรก็ตามเนี่ย
อืม ครับ
อะไรก็ไม่เท่านะคะในเรื่องของมีหลักฐานจะดีกว่า
ใช่
นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือถึงแม้ว่าจะมีการเข้าไปอยู
นะครับ ไม่เป็นโมฆะไม่เป็นโมฆะนะอืมค่รับ
จ่ายค่าเช่ากันจะเป็นรายเดือนหรืออะไรก็ตามเนี่ย
ครับ
เวลา เราจะให้เขาออกหรือว่ามันอึดอัดใจหลักฐานไม่ครบตอนนี้ไปให้ทนายโจเซ็นยอมเซ็นไหมไม่ยอมแล้วมีปัญหากันแล้ว
อ่า ครับ ยังไม่เซ็นหรอกครับตอนนี้นะครับมีปัญหาแน่นอนนะครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆนะคะคุณผู้ฟังครับบางครั้งอาจจะเรื่องมากอาจจะจุกจิก
อืม
หลักการของเรามีไม่ยากค่ะก็คือทะเลาะกันก่อนแล้วคุณจะไม่ทะเลาะกันอีกเลย
ครับ ครับ
ทำอะไรก็ตามให้มันถูกต้องแล้วก็ชัดเจนมีหลักฐานเป็นหนังสือซะหลายๆท่านความที่เป็นเพื่อนกันความที่เป็นคนรู้จักกันแล้วก็ไม่ได้ทำสัญญากันเนี่ยเวลามีปัญหาเนี่ย
ครับ
มันก็จะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากแล้วก็อาจจะผิดใจกันได้
คือส่วนใหญ่นะครับขอให้ผิดใจกันตั้งแต่ตอนแรกนะครับนะ
ถูกต้อง แล้วปัญหามันจะไม่เกิด
ใช่
อะไรก็ตามทำให้มันชัดเจนซะถึงแม้ว่าจะเป็นเพื่อนรักกันอะไรก็ได้หยวนๆไปแต่พอถึงเวลามันเนิ่นนานเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็อาจจะต้องมีปัญหานะคะหรือว่าอาจจะมี
ครับ
สิ่งที่ต้องมาเคลียร์กันเพราะฉะนั้นทะเลาะกันก่อนคุณผู้ฟังคะแล้วปัญหานั้นก็จะไม่เกิดขึ้น
ใช่
นะเพราะฉะนั้นใน
นะครับ
ช่วงนี้นะคะก็อยากจะบอกว่าถ้าเกิดใครนะคะจะทำสัญญาเช่าหรือทำอะไรก็ตามขอให้มีการทำเป็นลายลักษณ์อักษร
อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดสัญญาเช่าที่คุณทำเนี่ยนะคะมีอายุเกินจาก3 ปี
3 ปีขึ้นไป
คุณต้องไปจดทะเบียนที่
นะครับ ต้องจดทะเบียนต่อ
กรมที่ดิน
ใช่ครับ
นะคะเพื่อจะให้มันมีหลักฐานเป็นหนังสือให้มันชัดเจนขึ้นเพราะฉะนั้นจะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน
ครับ ครับ
ส่วนในเรื่องของการเช่าสังหาริมทรัพย์บ้างทนายโจ
ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าสมมติ
อ้าวเช่ารถยนต์
เช่ารถในกรณีแบบนี้แม้ไม่ต้องไปจดทะเบียนก็ถือว่ามีผลใช้บังคับได้แล้วนะครับผม
ถูกต้องแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ฟังคะก็ยังคงยืนยันค่ะเมื่อไม่ต้องไปจดทะเบียนแต่หลักฐาน
ครับ ยังไงก็ต้องมี
เป็นหนังสือทุกกรณีนะคะ
ครับผมใช่
จะต้องมี หรือแม้แต่ว่าเป็นเช่าระยะสั้นเช่น
ครับ
เช่า1สัปดาห์เอง
เดี๋ยวนี้มีนะครับมีการเช่าแบบที่บางคนก็คิดไม่ถึงนะครับยกตัวอย่างเช่นอาจจะไปอวดหน้าอวดตากับคนในสังคมยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นการเช่าชุดนะครับเช่าชุดด้วยนะครับเช่ากระเป๋าแบรนด์เนมอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะมีโอกาส
ค่ะ เช่ากระเป๋า เช่าชุด ค่ะ
นะครับถ้าสมมุติว่าเป็นไปได้แล้วเนี่ยก็อาจจะต้องทำสัญญากันด้วย
ค่ะ
นะครับ
นะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันจะมาเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สัญญาอย่าพูดด้วยปากเปล่า
อยู่ดูพูดด้วยปากเปล่านะครับ
นะเดี๋ยวจะเป็นอัศนีวสันต์ไปก็เคยสัญญา
โอ้โหนะครับนะนี่รุ่นผมเลยนะครับเนี่ยฮะ
นะ เอ๊ะรุ่นไหนเนี่ย
ถ้าสมมติรุ่นน้องๆไปเนี่ยเขาบอกว่าเพลงอะไร
ไม่เพลงอะไรนะรุ่นนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องบอกว่าทำสัญญาดีกว่าจะไม่มีปัญหาในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้น
นะฮะ ครับ นะครับคล้องจองกันเลยนะฮะ
ใช่นะเพราะฉะนั้นทะเลาะกันก่อนแล้วก็จะไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วนะคะเวลาที่
ครับ
ผู้หญิงนะคะที่จะ สัญญาอะไรกันเนี่ยนะคะก็จะต้องให้ฝ่ายชายเนี่ย
ครับ อืม
ทำบันทึกไว้ก่อนเธอสัญญากับฉันว่าอย่างไรช่วงโปรโมชั่นนะคะก่อน
ครับ ครับอะไรก็ได้ทั้งหมดนะฮะช่วงโปรโมชั่นนะครับแต่ถ้าสมมติหมดโปรโมชั่นแล้วก็อาจจะมีบางกรณีที่มีเงื่อนไขมากขึ้นอะไรเงี้ยครับนะ
นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทนายมลต้องไปบอกแฟนทนายโจแล้วบอกว่าโปรโมชั่นช่วงนี้อยากได้ให้จดบันทึกไว้ให้หมดนะคะ
ครับ ครับเขาอาจจะไม่ได้ยินก็ได้นะครับนะ
อ๋อได้ยินแน่นอนนะคะเอาละค่ะผู้ฟังคะเดี๋ยวช่วงต่อไปนะคะ
ครับ
เรามาพูดคุยนะคะกันในเรื่องของ ข้อกฎหมายนะคะ
ครับ
แล้วก็ สอบถามกันได้นะคะที่ 021266106 ค่ะ
ครับ หรือไม่ก็ฝาก SMS มาได้นะครับที่หมายเลข 4838106 นะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ค่ะ
ครับ
สารพันปัญหาทุกใจ คลี่คลายได้ด้วยข้อกฎหมาย ในยามบ่ายกับทนายประชาชน